กันครับขวดใหญ่แค่ 10 บาทนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ขวดเดียวแซ่บแซ่บพี่น้องครับกินได้
หลังเวที
แต่อย่าลืมด้วยนะ2 ขวดนะพี่น้องด้วยนะครับมันเป็นคนได้หลายกินหลายด้วยพี่น้องเนาะ
ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้มื้อเปิดวงเปิดฤดูกาลครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะครับและอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนั่นก็คือ
ครับอาจารย์สนชัยกำลัง จุดธูป
ผงซักฟอก
นะครับ จุดธูป
มาเอาลูก
ขอ
สามเขียวขวดแก่ความดีค่าคุ้มราคา
พระพิรุณบอกว่าอย่าให้มีฟ้ามีฝนเด้อมื้อนี้มื้อเปิดวงมื้อแรกนะครับ นะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ครับอาจารย์สนชัย อาจารย์สนชัยครับ ครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้อาจารย์สนชัยมาฮอดแล้วมีความรู้สึกว่าจั่งใดครับตอนนี้เรามาถึงแล้ว
อือ
เรามีความรู้สึกว่าจั่งใดครับมื้อนี้
ก็มีความรู้สึกว่า
ที่ดูแลเต็นท์อาจารย์นักดนตรีไม่ต้องนะครับเดี๋ยวทีมงานดูแลอยู่แล้ว
มื้อนี้มันก็ เป็นเรื่องของฟ้าของฝนมันฤดูเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ขอได้เท่าที่เราขอ
เด็กๆที่ดูแลเต็นท์อาจารย์นักดนตรีมาลูกมา
เราขอได้เท่าที่เราขอนี่ล่ะขอก็คือหมายถึงว่า
อาจารย์ไปนั่งเลยครับผมจัดการให้ทีต้องไปหาห้องเรา
ก็ บ่อยากให้ มัน มาใกล้มาไกลน่ะ
ครับ
เออเพราะว่า
ฝนคือรินแล้วบัด
อาจจะมีบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา
เออ
เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงมา
อย่าเด้อมื้อนี้ขอ
เออมื้อนี้ขอก็
เนาะ
พุ่มไป
ขอ
ขอ
ตัวกับขับรถไปหน่อยนะคนพยายามเนี่ยฝนก็ได้ต้องกัน
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้
เดี๋ยวสิบอก
ถ่วมท้องแล้ว
ราบรื่น
เดี๋ยวสิบอก
จักหน่อยนะ
เดี๋ยวสิบอกคนบริสุทธิ์ไปจุดธูปก่อน
ต้องให้ตกหลายก็แม่นคือว่า
ว่าเป็นจั่งใด
เปิดจักหน่อยแต่ว่าหัวเข้ากันดาบแต่ว่า
เออไปหานบชัยจุดธูปแหน่ว่าซี้
ฮะ
ขอฝนนำ
บ่ต้องให้ตกแห้งแต่ว่าหัวเข้าสิเสียหาย
ขอไว้แนวน่ะนบชัย
ฝนสิบ่แรงฝนสิบ่แรงกว่าเก่าติ
จุดธูปให้แหน่ว่า
เด็กที่ดูแลเต็นท์มาลูกมา
นี่นะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับพี่น้องนะครับปีนี้อลังการมากนะครับบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องครับ
อะไรเนี่ยทุกท่านหมดลูก
ฝากไปเด้อพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ทีมงานศิลปินดารานะครับ กำลัง
มาแล้วเด้
แต่งหน้าแต่ง
มาแล้ว
นะครับ
ก็ตกก็
อันนั้นคุณพู้นเสื้อสีชมพูนั่นคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับ
ขอแล้วสี่ทิศสี่ทาง
ปอฉลาดน้อยส่งเสริมก็มา นะครับศิลปินมา
สี่ทิศสี่ทางแล้วขอแล้ว
นะครับทีมงาน มื้อนี้นะครับ ทีมงานเพชรซอมจอ เพชรซอมจอมาปะทะเพชรลำเพลินเพชรบ้านแพง บ่ผิด นะครับ
แล้วก็อยากพูดกัน เพลงดนตรีแป๊บเดียวพี่น้องครับก็ต้องห่วงนะพี่น้องเรื่องนี้ได้ไหม
นะครับ ทีมงานเรานะครับมื้อนี้มาก็ นะครับเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเบื้องหลัง ความวุ่นวายเนาะนะครับ กว่าสิได้มา อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องครับ ฝนคือรินเนาะบัดทีนี้ ปัดเป่าไปไกลๆเด้อปู่เอ๊ย ครับ
ย่างไปเบิ่งไปแล้วก็เว้าไปนำ เดี๋ยวมันตกแรงๆเดี๋ยวจะให้อั่นพระเอกนนชัยไปจุดธูป
เออ เอาเว้าเจ้าก็เว้านั่นตั่ว
มื้อนี้เป็นมื้อเปิดฤดูกาลก็บ่อยากให้มันมีล่ะเนาะ
อืม
คันเราขอได้เราก็ขอ บ่ให้มีอุปสรรคล่ะมีก็มีนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็อย่าอยากให้บ่อยากให้มันมีเลยพู้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าก็ได้เว้าได้บนไว้เรียบร้อยแล้วอยู่บ้านนั่นจะ ถวาย ผลไม้เก้าอย่าง
อันนี้เพิ่นรม พรมน้ำมนต์ให้ซื่อๆดอก
เออ แต่ว่ามันคือบ่มีลมบ่คือบ่เอาบ่หยังล่ะ ขอถอนขอนำไว้ก่อน
ปอฉลาดน้อยก็มามื้อนี้อาจารย์ปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติก็มาครับ
เออ
ครับ อันนี้ยกอ้อยอคูขันครูครับ
ยกแล้วมื้อ
ปีนี้ได้เปลี่ยนบ่ปีนี้บ่ได้เปลี่ยนเนาะคือเก่า
ยังบ่ได้เปลี่ยนดอกบ่ได้เปลี่ยนหยังคือเก่า
ยังคือเก่าครับ
คือเก่า
นะครับ
ปีนี้
สวัสดีครับ อันนี้ครูฝึกนะครับผม ครูฝึกคือผู้งามแท้ปีนี้ ผู้งาม ผู้งามกว่าเก่าผู้งามกว่า